ความสุขไม่ใช่การมีครบทุกอย่าง แต่ความสุขคือการปล่อยผ่านสิ่งที่ไม่จำเป็น สวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุน สิ่งที่กำลังจะบอกต่อไปนี้ มันเป็นเพราะคุณกำลังโฟกัสชีวิตได้ผิดจุด คุณกำลังสนใจสิ่งที่อยู่ไกลตัว หรือสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณเอง คุณกังวลแทนคนนู้นที่มีปัญหาทะเลาะกับผัว คุณกังวลแทนน้องแมวที่อยู่ตากฝนทนหนาวได้หรือไม่ คุณกังวลแทนญาติว่าป่วยไข้หรือยัง คุณกังวลทุกอย่างที่คุณเข้าไปแก้ไขไม่ได้ แต่คุณลืมโฟกัสว่าคุณตอนนี้ไม่มีความสุขหนักมาก นานมาก และก็ไม่เคยแก้ไขเลย เพราะฉะนั้นคุณที่ไม่แก้ไขไม่มีความสุขจะขาดความรอบคอบประมาท ปราศจากโอกาสดีๆ ปราศจากรอยยิ้ม แก้นิดเดียวชีวิตพลิกทันทีในเดือนพฤศจิกายนนี้มาฟังกันเลย สิ่งที่เจอมาแผนที่อาจารย์ได้เตือนไปเมื่อกี้นี้ สิ่งที่คุณควรทำอย่างแรกอาจารย์แนะนำนะ ไปทำทานที่วัดทำทานกับสัตว์ ไม่ปล่อยปลา ไม่ให้อาหาร ไม่ปล่อยนก แต่ไปทำบุญกับหมาจร แมวจรจัด สัตว์จรจัด หรือคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ทำปุ๊บหลังจบคลิปนี้ คุณจะเห็นว่าใครถ่วงชีวิต อะไรถ่วงชีวิต แล้วมันจะมีเทพประจำกายที่ท่านบันดาลเหตุการณ์มาดลใจให้คุณบังคับตัดสิ่งพวกนี้ออก คุณจะโล่งแบบที่ตื่นมาอีกทีกลายเป็นคนคนใหม่ทันที ไม่ต้องทำอะไรที่มันเป็นพิธีรีตองมากมาย ไม่ต้องจุดธูป ไม่ต้องไปขอพร ไม่ต้องไปแก้บนใดๆทั้งสิ้น หลังจากนั้นคนมีคู่รู้ไว้ต้องไปทำทั้งคู่ ส่วนคนโสดรีบไปทำให้ไวที่สุดแล้วจะดี การงานจะพุ่ง ความรักจะดี ปัญหาที่เคยมีทุกอย่างจะจบลงทันที